ถ้ามีเด็กกับคนแก่จมน้ำเราจะเลือกช่วยใครตะโกนถามก่อนว่ารักลุงตู่ไหมถ้าบอกไม่รักก็อาจจะช่วยแต่ถ้าบอกว่ารักก็แต่ตายไปซะลก สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Storybomb นะครับผมช่วงนี้มันมี topic หนึ่งที่ผมสงสัยมากมันเป็นคำถามเชิงจิตวิทยาไว้ทุกคนก็คือถ้ามีเด็กกับคนแก่จมน้ำเราจะเลือกช่วยใครผมคิดว่าแวบแรกเลยถ้าให้คุณตอบภายใน3วิคนก็มักจะตอบเอ็นเอียงไปทางช่วยเด็กดีกว่าเด็กมันน่าจะแบบเฮ้ยมีโอกาสเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้มากกว่าคนแก่นึกออกป่ะคนแก่ใช้ชีวิตเยอะแล้วซึ่งผมก็คิดว่าเฮ้ยมันจะมีคนที่ตอบได้สร้างสรรค์แล้วแบบมีเหตุผลที่แม่งแบบแปลกกว่านี้ไหมเพราะว่ามันเป็นคำถามปลายเปิดทุกคนนึกออกป่ะผมไม่ได้บอกว่าคนที่ช่วยอย่างเราเนี่ยอยู่บนเรืออยู่บนฝั่งมีห่วงยางไหมไม่มีห่วงยางไหมเด็กแค่ไหนเด็กทารกหรือเปล่าหรือเด็กที่โตแล้วหรือแก่แค่ไหนช่วยตัวเองได้ไหมเปิดให้มันเป็นคำถามปลายเปิดเลยเว้ยแล้วทีนี้เนี่ยผมมาฉุดคิดถึงคำถามเนี่ยอีกทีหนึ่งตอนที่ผมมาดูรายการนี้ก็คือรายการของ Take Me Out มันมีผู้หญิงอยู่คนนึงเนี่ยเขาเข้ามาถึงแบบคือรอบสุดท้ายแล้วจะมีผู้ชายมาให้เลือกนึกออกปะแล้วพอมาถึง2คนสุดท้ายปุ๊บเนี่ยเขาก็จะให้ผู้หญิงตั้งคำถามซึ่งคำถามเนี่ยจะเป็นตัวตัดสินว่าเขาจะเลือกใครแล้วเขาถามคำถามนี้ขึ้นมาก็คืออันนี้ฮะ
สำหรับคำถามนะคะ ขอถามคุณโอ๊ตกับคุณการ์ตูนทองนะคะว่า
ดูนะ
ถ้าสมมติว่าบังเอิญเดินไปเจอคนจมน้ำซึ่งมีเด็กกับคนแก่ คุณจะเลือกช่วยใครและเพราะอะไรคะ
เลือกได้คนเดียว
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 ทุกคนที่แวะมาดูคลิปนี้ลองฟังและคิดไปพร้อมกันนะถ้าเป็นคุณคุณจะตอบอะไรวะด้วยสภาวะความกดดันนั้นอะความกดดันที่ว่าเราจะต้องตอบเพื่อให้ผู้หญิงคนนั้นอะฟังทัศนคติเราแล้วเขาชอบเราอะแล้วเขาเลือกเราอะเนี่ยในรายการอะแม่งให้เวลาประมาณแบบ 3-4 วิเองนะเว้ยในการที่แบบอ่ะคนแรกตอบเนี้ยเป็นคุณคุณจะตอบอะไรเดี๋ยวมาดูผู้ชายสองนี้ตอบกันนะ
ผมไม่เคยเห็นคนแก่จมน้ำผมเคยเห็นเด็กจมน้ำถ้าเกิดผมจะเลือกเนี่ยผมจะเลือกช่วยเด็ก เพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์ที่แบบเด็กจมน้ำต่อหน้าทีนี้ที่ผมเลือกช่วยเด็กก็เพราะว่าเด็กเนี่ย ในอนาคตเนี่ยเขามีโอกาสที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ได้ตอนนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าผมจะต้องยอมเสียสละ คนแก่ไว้มันอาจจะดูแบบแย่แต่ผมขอเลือกช่วยเด็กดีกว่า
เห็นปะในการตอบอะเขาให้อยู่2เหตุผลเว้ยคือเหตุผลแรกคือจากประสบการณ์ของตัวเองที่เคยช่วยเด็กนึกออกปะอันที่2ก็คืออย่างที่ทุกคนรู้กันก็คือเนี่ยเด็กมีโอกาสที่จะแบบเติบโตมากกว่าเลยเลือกที่จะช่วยเด็กมากกว่าซึ่ง ใน2เหตุผลเนี่ยเขาก็ยังเป็นห่วงคำตอบของเขาเองโดยการที่เขาบอกว่าคือมันอาจจะดูใจร้ายไปสำหรับคนแก่ถ้าช่วยได้แค่คนเดียวอะช่วยเด็กดีกว่ามันทำให้เห็นว่าเฮ้ยไอ้ผู้ชายเนี่ยหน้าตาก็คือกลางๆใช่ป่ะแต่ว่าเฮ้ยทัศนคติเขาโอเคอยู่นะแล้วมาดูอีกคนนึงตอบ
เด็กก็เหมือนดวงอาทิตย์ในตอนเช้าผู้ใหญ่คนแก่ก็เหมือนดวงอาทิตย์ตอนจะตกละ
นั่นนี่ก็สรุปคล้ายๆกัน
โอ้ตายแล้ว <laughs> ตอบไปแล้วด้วยคิดไว้เหมือนกัน
ซ้ำกันก็ได้ครับ
ก็ช่วยเด็กครับ เพราะว่าถ้าช่วยเด็กแล้วปุ๊บ ผมว่าเด็กมีอนาคตที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร อนาคตมากกว่าคนแก่ครับ
นี่เห็นปะทุกคนมองแค่ภายนอกนะไม่ได้ไปดูนะว่าจริงๆแล้วลึกๆแล้วเขานิสัยเป็นยังไงแต่ดูจากทัศนคติการตอบอะคนที่สองอะโอเคแม้ว่าเขาจะคิดเหมือนคนแรกและมีโอกาสได้ตอบไปเป็นคนที่สองมันก็อาจจะดูซ้ำใช่ไหมแต่ว่าถ้าทางการตอบอะแม่งไม่ได้ดูแบบมั่นใจเว้ยนึกออกป่ะถ้าผมเป็นผู้หญิงที่ยืนตรงนั้นนะก็ดูแบบไม่ค่อยมั่นใจแต่ว่าหน้าตาโอเคอาจจะแบบดูตี๋ๆดูแบบเซอร์ๆดูหล่อกว่านิดนึงแล้วมาดูว่าผู้หญิงเขาจะเลือกใคร
ครับ
เอาไอ้คนนี้มาก่อน
จริงๆแล้วคำตอบนี่ไม่มีถูกมีผิดเลย
ใช่ใช่คำตอบมันไม่มีถูกไม่มีผิดเว้ยแม่งกดดันเว้ยนึกออกว่ามันเป็นคำตอบที่เราไม่รู้ว่าในใจผู้หญิงอ่ะต้องการคำตอบแบบไหนแต่เราต้องตอบให้มันแบบใช้ความคิดสร้างสรรค์ระดับหนึ่งในการตอบนะเว้ยไอ้คำถามง่ายๆแบบเนี้ย
ไม่เอาขอโทษนะคะ
เนี่ยทุกคนเนี่ยดูจังหวะนี้ดิเห็นหน้าผู้ชายป่ะที่ชื่อการ์ตูนทองอ่ะไอ้กูให้เหตุผลตั้งเยอะกูใช้ประสบการณ์ของตัวเองสุดท้ายผู้หญิงก็แม่งไม่ได้เลือกเราอ่ะแต่แบบ ไปเลือกอีกคนหนึ่งที่ตอบเหมือนกันด้วยนะทำไมอ่ะตอบเหมือนกันแต่อะไรคือเหตุผลที่ทำให้เลือกอีกคนหนึ่งนั่นหมายความว่าเหตุผลของคำถามเนี่ยแม่งไม่ใช่ตัวตัดสินเว้ยตัวตัดสินคือใจของไอ้ผู้หญิงคนนั้นอ่ะที่มันเลือกไว้อยู่แล้วอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะผมว่าเขาเลือกไว้อยู่แล้วเว้ยเห็นป่ะสุดท้ายก็เลือกอีกคนนึงอีกคนนึงเศร้าเลย เศร้าเลยทีนี้เราลองมาดูเว้ยว่าคำตอบของคนอื่นน่ะที่เขามาคอมเมนต์ในคลิปเนี่ยมีใครตอบว่าอะไรแบบเจ๋งๆกว่านี้มั่งเห็นไหมก็จะมีเนี่ยอย่างประยูนการช่างเนี่ยเขาก็ตอบเหมือนคนอื่นเขาบอกว่าช่วยเด็กครับเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าจะดีหรือเลวอันนั้นไม่รู้เห็นไหมซึ่งคนส่วนใหญ่ร้อยแล้วแบบ 70-80 จะชอบตอบแบบเนี้ยถ้าผมเป็นผู้ชายคนที่2ผมจะตอบเลือกช่วยคนแก่ครับเพราะว่าเด็กผู้ชายคนแรกเขาไปช่วยแล้วจะได้รอดทั้งสองคน ทุกคนเชื่อไหมถ้าคนที่สองตอบแบบเนี้ยคนในห้องส่งหรือพิธีกรหรืออะไรเขาน่าจะแบบไอ้นี่แม่งมีความสร้างสรรค์ว่ะแม่งมีความแบบฉีกกฎอะผมมาดูคลิปเนี้ยผมรู้สึกว่าแม่งหงุดหงิดว่ะแม่งไม่ค่อยแบบ make sense ในการเลือกเท่าไหร่มันไม่ได้ตัดสินจากคำตอบอะนึกออกไหมทีนี้แว่พอผมรู้สึกว่าทำไม มันดูลำเอียงจังคนแก่แบบมันดูน้อยใจไปมันไม่มีใครเลือกคนแก่เลยนึกออกปะผมก็เลยถามในเฟซส่วนตัวว่าจากคำถามยอดฮิตถ้ามีเด็กกับคนแก่จมน้ำจะเลือกช่วยใครมีใครเลือกช่วยคนแก่ปะแล้วเพราะอะไรถึงช่วยอ่ะผมอยากรู้ว่าถ้าผมอ่ะตั้งคำถามในความที่เอ็นเอียงไปทางคนแก่อ่ะจะมีคนตอบคนแก่สักกี่คนผมคิดว่านะบทสรุปของคำตอบเนี่ยมันจะมีหลักๆอยู่ประมาณ3 way ไว้ทุกคน way แรกเลยก็คือจะพยายามเลือกช่วยให้ได้2คนคือตอบรักไก่ไงก็ได้ให้มันช่วยได้2คนกับ2คือเลือกคนใดคนหนึ่งในการช่วยนึกออกปะกับ3คือไม่ช่วยใครเลยแต่อาจจะดูแบบไร้น้ำใจแต่ว่าผมว่ามันมีเหตุผลของมันตะโกนถามก่อนว่ารักลุงตู่ไหมถ้าบอกไม่รักก็อาจจะช่วยแต่ถ้าบอกว่ารักก็แต่ตายไปซะลก <laughs> อันนี้มันเป็นการตอบเล่นๆแหละผมว่าในชีวิตจริงคงไม่ได้มีเวลามานั่งแบบคนจะจมนึกออกปะ รักลุงตู่ไหม ไม่รัก จมนึกออกปะมันคงไม่มีใครแบบเล่นในเวลาแบบหน้าสิ่วหน้าขวานอย่างนั้นหรอกไม่ช่วยใครอ่ะว่ายน้ำไม่เป็นโทรเลข1669จบผมคิดว่าคนที่ตั้งคำถามเนี่ยเขาคงคิดว่าแบบในสถานการณ์ที่มันแบบคับขันอะฉุกเฉินอะคุณจะเลือกช่วยใครกว่าที่เราจะเรียก1669กว่าเขาจะมากว่าอะไรอะคือแบบแม่งคงตายไปแล้วอะสองคนอะนึกออกปะช่วยด้วยครับช่วยด้วยมีคนจมน้ำก็เป็นวิธีที่ดีเหมือนกันนะคือโจทย์มันแบบค่อนข้างปลายเปิดนึกออกปะการที่เราตะโกนเรียกให้คนมาช่วยด้วยอะก็เหมือนกับว่าทำยังไงก็ได้ให้รอดทั้งสองคนอะคือไม่ได้อยากเห็นใครตายนึกออกปะผมคิดว่าคนที่พยายามตอบไปในเวเนี่ยเป็นคนที่ใจกว้างระดับหนึ่งแล้วก็แบบดูเป็นคนมีน้ำใจอะถ้ามองเผินๆนะช่วยทั้งสองครับเพราะผมเร็วกว่าน้ำนี่โอเค The Flash The Flash ช่วยตัวเองก่อนค่ะแล้วค่อยช่วยคนอื่นกลัวลงไปแล้วจะกลายเป็นคนที่3ที่ต้องให้ไปช่วยดูในการตอบเหมือนกับเขาอะเลือกที่จะทำให้ตัวเองรอดก่อนเพราะเขาอาจจะคิดว่าถ้ากูไปช่วยแล้วกูว่ายน้ำไม่แข็งหรือช่วยไม่เป็นเนี่ยเท่ากับว่าอาจจะมีคนตาย3คนนึกออกปะเขาก็คิดอะเอาตัวเองรอดก่อนให้เหตุการณ์เนี่ยมีคนตายแค่2คนพอกูรอดคนเดียวอะไรเงี้ยถ้ามองเผินๆก็เห็นแก่ตัวปะวะแต่แบบ คือความคิดของเขานึกออกปะมีคนตอบโคตรฉีกอะช่วยคนแก่ครับเผื่อได้มรดก ว่ะช่วยคนแก่คนแก่อาจจะแบบเป็นคนแก่วัยเกษียณที่มีเงินเก็บเยอะช่วยคนแก่ดีกว่าเผื่อเขาแบบให้มรดกเรา ก็เป็นไปได้อันนี้ <laughs> เหมือนพล็อตเรื่องในหนังอะไรสักอย่างช่วยคนแก่ครับเพราะถ้าคนแก่จมมีการสำลักน้ำเข้าปอดโอกาสรอดน้อยกว่าเด็กครับในการทำ CPR นี่ <laughs> นี่จริงจังวะล่ะในการทำ CPR อาจจะทำให้ซี่โครงหักได้ถ้า CPR กับเด็กโอกาสที่กระดูกซี่โครงจะหักจะน้อยกว่าครับอ๋อ นี่เขาอาจจะแบบดูคลิปเกี่ยวกับพวก CPR มาบ่อยนึกออกว่าแล้วหลักการนี้มาใช้ในการตอบก็เป็นเหตุผลที่ดีนึกออกไหมน้องคนนี้ก็ตอบว่าช่วยคนแก่ครับเพราะว่าเด็กอาจจะว่ายน้ำเป็นเป็นไปได้เมื่อคืนเว้ยก่อนที่ผมจะอัดคลิปเนี่ยผมก็ลองไปถามพ่อเลยในฐานะที่เขาเป็นคนแก่ด้วยนึกออกปะเราถามคนวัย60กว่าว่าเนี่ยถ้ามีเด็กกับคนแก่จมน้ำจะเลือกช่วยใครไอเราก็คิดในใจว่าเฮ้ยคุณเป็นคนแก่เหมือนกันคุณก็น่าจะช่วยคนแก่นึกออกปะแต่ป้าผมบอกช่วยเด็กแล้วผมก็ถามป้าเขาไปป้าถ้าป้าช่วยเด็กขึ้นมาที่ฝั่งแล้วอะแล้วเด็กบอกว่าอากงอากงช่วยหนูทำไมหนูว่ายน้ำเป็น อ้าว ป้าบอกอ้าวชิบหายเลยแม่งเป็นคำตอบที่มันสามารถพลิกแพลงได้เยอะมากเว้ยช่วยเด็กครับเพราะคนแก่คนนั้นอาจจะเป็นสลิม <laughs> เอาจริงผมก็ไม่ได้แบบไม่ได้เชียร์ฝั่งไหนฝั่งหนึ่งนะแต่ผมให้คำตอบนี้ไป5เฉียบเลยว่ะเฉียบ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  <laughs> เลียนแบบปิมคุงนะ <laughs> โอเคมาสรุปการถามคำถามแบบเนี้ยผมว่าคนที่ถามอ่ะเขาไม่ได้ดูหรอกว่าคุณจะตอบอะไรแต่เขาดูเหตุผลในการตอบเว้ย เพราะว่ามันไม่ได้มีผิดมีถูก ถ้าคุณสามารถตอบอะไรที่มันสร้างสรรค์ แล้วมันสามารถให้เหตุผลที่ทำให้เขาพอใจได้ มันน่าจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ถามกับผู้ตอบอะไปในทิศทางที่ดี อย่างที่ผมบอกไงว่า ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งคุณไปเดทกับสาวอย่างเงี้ย อยู่ดีสาวก็ถามคุณแบบนี้นะคุณจะตอบแบบไหนนึกออกปะถ้าคุณตอบว่าอ่ะช่วยเด็กเพราะเด็กอาจจะมีอนาคตมากกว่าคนแก่ เขาก็จะมองคุณว่าเออคุณก็เป็นคนที่แบบไม่ได้มีความคิดสร้างสรรค์อย่างอื่นอีกแล้วนึกออกปะอาจจะเป็นคนแบบกลางๆ แต่ถ้าเกิดคุณลองหาวิธีตอบแบบอื่นอย่างเงี้ย ความคิดมันแปลกว่ะ มันฉีกกรอบว่ะ เฮ้ยดูเป็นคนที่น่าสนใจ คุณอาจจะมีความสัมพันธ์กับเขามากขึ้นกว่าเดิมนึกออกปะนี่ก็เป็นเจตนาที่ผมอยากสื่อในคลิปนี้นะฮะ มันดูเหมือนมีอะไรแต่ว่า เฮ้ย คุณลองคิดดูดิ ในการหาคำตอบของชีวิตเรา มันมีอีกเยอะมาก มันไม่ได้เหมือนกับเราอยู่ในห้องสอบที่มันมี choice แค่4 choice นึกออกปะมันมีคำตอบในชีวิต มันมี way หลาย ๆ ทางที่ทำให้เราเลือกไปในทิศทางที่มันดีสำหรับเราที่สุดได้ ใครที่มีความคิดแปลก ๆ ลองมาคอมเมนต์ได้นะครับผม ฝากกันไว้เท่านี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย ชอบอันสุดท้ายสุดแล้ว